กราบสวัสดีครับเพื่อนๆผมพ่อโยบ้านคำบง ศูนย์เรียนรู้สวนสมุนไพรภูมิปัญญาท้องถิ่นตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงบ้านคำบงตำบลสงยางอำเภอศรีเมืองใหม่จังหวัดอุบลราชธานี วันนี้ก็เป็นวันหยุดสุดสัปดาห์ เพื่อนๆพ่อโยก็จะพาเพื่อนๆมาติดตาม การ ถอนการพักต้นหน่อไม้ฝรั่งออร์แกนิกก็เป็นสัปดาห์ที่2จะเห็นว่ามี หน่อไม้ฝรั่ง แทง ต้น ขึ้นมาเยอะเลยครับเพื่อนๆและคราวนี้ สัปดาห์นี้พ่อโยก็จะพาเพื่อนๆมา เพื่อที่จะ พรวนดินและก็ใส่ปุ๋ยมูลวัว ก็ต้องบอกเพื่อนๆก่อนนะครับว่า หน่อไม้ฝรั่งออร์แกนิกที่พ่อโยปลูกจะไม่มีการ ตอกไม้ขึงเชือกเพื่อที่จะพยุงไม่ให้ต้นล้มพ่อโยจะใช้ วิธีการลดต้นทุนการผลิตให้มากที่สุดโดยใช้วิธีการเด็ดยอดและก็กรบโคนให้สูงขึ้นเพื่อที่จะไม่ให้ต้นล้มขอรับเพื่อนๆส่วนหน่อที่แทงขึ้นมาก็เป็นตามปกติครับเพื่อนๆคอยติดตามรับชมต่อไปครับผมครับเพื่อนๆครับผมเมื่อวานนี้พ่อโยก็พรวนดิน ได้หลายแปลงแต่ก็มีฝนตก หนักนะครับก็เลยทำให้วันนี้พ่อโยจะต้องมาเก็บงานเพิ่มอีกนะครับสำหรับ ที่พ่อโย จะพรวนก็จะเป็นครึ่งแปลงฝั่งนี้นะครับฝั่งเหนือนะครับพ่อฝั่งใต้พ่อโยได้ดำเนินการพรวนดินใส่ปุ๋ยมูลวัว เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว เพราะว่าหน่อไม้ฝรั่งที่พ่อโยปลูกก็ประมาณ24แปลง แล้วการที่พ่อโยจะ ทำให้เสร็จในคราวเดียวกันมันก็เป็นงานที่หนักมากครับเพื่อนๆพ่อโยก็เลยต้องทำ สัปดาห์ละครึ่งแปลงครับเพื่อนๆเราก็วันทำงานเราก็ไปทำงาน และวันหยุดเราก็จะมีเวลามาเพื่อที่จะทำการดูแล หน่อไม้ฝรั่งออร์แกนิกที่เราได้ทำการถอนพักต้นเมื่อสัปดาห์ที่แล้วครับเพื่อนๆให้เพื่อนๆชมบรรยากาศนะครับ ในแปลง ที่เราถอนพักต้นในคลิปที่แล้วนะครับก็จะมีการแทงต้น ขึ้นมาเยอะเลย พ่อโยปลูกแซมร่องแปลงมะลินะครับมะลิลามะลิร้อยร้อยมาลัยครับเพื่อนๆแล้วก็ นี่ก็จะ เป็นฝั่งด้านทิศตะวันออก ก็จะ ประมาณนี้ครับเพื่อนๆส่วนมะลิก็มีการ เก็บทุกวันครับเพื่อนๆ ก็จะเป็น ให้ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆครับเพื่อนๆที่พ่อโยถอนพักต้น ก็ฝั่งนี้ก็จะประมาณ12แปลงซึ่งวันนี้พ่อโยก็จะต้องมาทำให้แล้วเสร็จ และก็ใส่ปุ๋ยมูลวัวครับเพื่อนๆ พ่อโยจะให้ชมบรรยากาศนะครับ นี่ก็จะเป็นอีกแปลงหนึ่งครับ พ่อโยจะไม่ใช้ ไม้ ขึงเชือก พ่อโยจะใช้วิธีการเด็ดยอดครับเพื่อนๆเราก็จะทำการเด็ดยอด ยอดที่เราเด็ดนะครับก็ไปปรุงเป็นอาหาร ได้นะครับเพื่อนๆ ตรงนี้ก็จะมีผักบุ้งแก้วขึ้นมาด้วยพ่อโยก็จะเก็บไว้ ครับผม มา ชมวิธีการ พรวนดิน หน่อไม้ฝรั่งออร์แกนิกครับก็จะมี อุปกรณ์ที่พ่อโยจะใช้ก็จะเป็น เคียวที่พ่อโยได้ทำการ ทำให้สันหลัง คมแล้วก็ หลักๆก็จะเป็นจอบนะครับเพื่อนๆโอเคครับ พ่อโยจะพาเพื่อนๆมาชม แปลงที่พ่อโยทำการ พรวนดินเรียบร้อยนะครับเพื่อนๆก็เป็นการพรวนเพื่อ กลบโคน กอหน่อไม้ฝรั่งเพื่อไม่ให้ต้นล้ม เมื่อโดนฝนชะล้างนะครับเพื่อนๆและพ่อโยจะทำการเด็ดยอดทุกวัน ครับเพื่อนๆเพื่อไม่ให้ต้นขึ้นสูงจนเกินไปครับ สำหรับหน่อไม้ฝรั่งที่พ่อโยปลูกแซมร่องแปลงมะลิก็จะมี24แปลง ในพื้นที่จำนวน1ไร่ ประมาณ 1,500 กอ ปลูกมาแล้วก็ประมาณ10 ปีครับเพื่อนๆ ก็จะประมาณนี้ครับ ครับผม หลังจากการที่พ่อโยได้พรวนดินหน่อไม้ฝรั่งออร์แกนิกเป็นอันเสร็จสิ้นนะครับผม พ่อโยก็ต้อง ไป ทำการปรุงมูลวัวนะครับอันจะประกอบไปด้วยมูลวัว1กองใหญ่นะครับและก็ดินขุยไผ่ ประมาณ2ถังสี แล้วก็เป็น ดินผงถ่านจากหลุมถ่านเก่า2ถังสีเช่นกันครับและก็ใช้ปุ๋ย สูตร15 15 15 อีก3กิโลครับผมปรุงเสร็จก็สับให้เข้ากัน ใช้ EM ราดนะครับแล้วก็มาทำการใส่ หน่อไม้ฝรั่งออร์แกนิกต่อไปครับผม สำหรับวันนี้คลิปการพรวนดิน หน่อไม้ฝรั่งหลังการพักต้น1 สัปดาห์ที่พ่อโย ปลูกแซมร่องแปลงมะลิ นะครับพ่อโยทำครึ่งสวนก็จะประมาณ12 ปี12 แปลงครับผมก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับพ่อโยก็จะทำวนไปอย่างนี้ทุกสัปดาห์ครับผม ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมช่อง พ่อโยบ้านคำบงชาแนล และก็ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม สำหรับคลิปนี้ก็คงไว้แค่นี้ก่อนครับกราบสวัสดีครับผม